วันนี้Zunknoiพามาทำอะไรครับดูบรรยากาศรอบข้างครับ โอ้ยที่ตกปลาครับผม
วันนี้เราจะทำ steak นะ เนื้อพรีเมียม เห็นพี่วุฒิพี่บัสใน ครัวกาบกินแล้วอยากกินมั้ง เอาเจ้าชิ้นไหนก่อนดีครับพี่โต
เอาชิ้นใหญ่ก่อนเลยครับ
ชิ้นใหญ่ก่อนเลยเนาะ
ใหญ่เลย นี่ครับนี่เนื้อเรา
ชิ้นนี้
นี่เป็นการหมักที่แบบ
ง่ายมาก <laughs> คือ
ง่ายมาก basic เลยครับ ดู เข้ามา กลับแล้ว ดูครับท่านผู้ชม เอาครับมาดูว่าจะออกมา แนวไหนกันครับ
เหมือน steak เลยนะ
เหมือนจะละลายในปากเลยนะ
ใช่ ขนาดเราย่างสุกนะเนี่ย แบบข้างนอกมันกรอบไปหน่อยนะ
เดี๋ยวเราลองไอ
ทีนี้เอาแบบเนื้อล้วนหน่อย
อันนี้
เป็นของแพงครับแต่เป็นเนื้อล้วน ชิ้นใหญ่
มันละลายในปากได้เลย
<laughs>
คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาบางช่วงบางตอนที่หยาบคาย ไม่เหมาะสมกับเยาวชน ผู้รับชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม การดื่มสุราทำให้สูญเสียการทรงตัว และหัวใจ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ
Zunknoi Channel
เดี๋ยววันนี้เราจะไปไหนกัน ไม่รู้ เรายังไม่รู้ครับวันนี้เราจะไปไหนกัน เดี๋ยวติดตามชมกันเลยครับตอนนี้เราอยู่ไหนกันครับ
อยู่ในป่าครับวันนี้มากินข้าวในป่า ทำอาหารเลิศรส ในป่านี้ครับ
เราเข้ามาในป่านะครับ
Zunknoi Channel ครับวันนี้เรา
เข้าป่า
เข้าป่านะ พาพี่ตู่มากินข้าวป่าพาลุงตู่มากินข้าวป่า วันนี้เราจะมาลองกันว่า
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะทำ steak นะ เนื้อพรีเมียม เห็นพี่วุฒิพี่บัสใน ครัวกาบกินแล้วอยากกินมั้งแต่เราไม่มีเงินซื้อโทโมฮอคนะมันแพง ชิ้นนี้
300 กว่าบาท
ชิ้นนี้350นะครับ
แต่เรามีรุ่นเปรียบ
เราจะมาเทียบกับ นี่
อันนี้ราคารถนะครับ128 บาท
นี่128 บาทนะครับ มาดูว่า รสชาติมันจะต่างกันไหมเนื้อดีๆนะ
อันนี้
นี
เราขั้นตอนเราจะหมักเนื้อก่อนใช่ไหมครับ
่ ใช่ครับ
เราหมักเนื้อเราหมักง่ายๆใช่ไหมครับ
ชิ้นนี้
300 กว่าบาท
300 กว่าบาทครับ
เป็น ผลิตโดยบริษัท พรีเมียมบรีฟ
พรีเมียมบีฟ แล้วก็ชิ้นนี้ครับ เอา2ชิ้นเลยไหมหรือแค่ชิ้นเดียว
สองชิ้น แล้วแต่
กินหมดอ่ะ
ก็ไว้ก่อนถังเรามี แต่ชิ้นนี้สวยชิ้นนี้สวย
ชิ้นแถวนั้นกันนะ
อันนั้นเอาไว้ไป ทีหลัง
โอเค
อย่าลืมรักษาความสะอาดด้วยนะครับ
<laughs> เห็นพี่วุฒิแกใช้น้ำมัน
มันมากรอก
อันนี้เราซื้อ olive oil มา จริงๆใช้น้ำมันพืชก็ได้นะครับถ้าเพื่อนๆไม่ได้ซีเรียสเรื่องรักสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยจริงเราก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกครับแต่เราขี้เกียจแวะเซเว่น <laughs> เราเข้า แมคโครแล้วเราก็เลยซื้ออันนี้มาเลย เห็นพี่วุฒิ เห็นพี่บัสแกทำงี้
ใส่อีกใส่อีก เยอะๆเลย
โรยพริกไทยใช่ไหมเกลือกับพริกไทย
พริกไทย เกลือพริกไทย
ดูครับเราลงทุนซื้อไอ้นี่เลยนะ
เกลือหิมาลัย เกลือชมพูครับแกะให้ครับ
เพื่อนๆรู้ไหมกี่บาทเนี่ย ร้อย เท่าไหร่พี่ดู
120
มันใช้ยังไง
มันหมุนแกรกๆครับเห็นเขาหมุนครับ ใช่ใช่นั่นแหละหมุนเลย
อ๋อนี่เหรอ ใส่เยอะไหมครับ
หมุนไปทางเดียวครับ
ไม่เขาต้องอย่างนี้
เนี่ย
เดี๋ยวเค็มนะ
อีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวเกลือกับพริกไทยเดี๋ยวเราเติมได้ไม่เป็นไร โรยไปก่อน
แล้วก็หมุนเลย แจ๋วครับแจ๋ว
แก้วพี่น้องแก้ว
<laughs> อ๋อครับ
นะครับเดี๋ยวเราเติมได้นะครับ
จริงๆถ้าเราประหยัดเราเอาแค่ชิ้นนี้ก็ได้นะ2ชิ้นนะ124 บาทเองนะ
แต่นี่เราเป็นสองยี่ห้อ
เราอยากลองดูว่ามันจะ
เป็นเนื้อคนละราคานะครับ
เนื้อคนละเกรด ชิ้นใหญ่นี่เป็น350 บาทนะครับ ชิ้นเล็กนี่ก็ใบพายเหมือนกันนะได้2ชิ้นเลยนะ
สำหรับ ใช่ครับ สำหรับคนที่ ไม่กินสัตว์ใหญ่นะครับ ไม่ต้องตกใจเดี๋ยวเราหั่นเป็นชิ้นเล็กก็เล็กแล้วครับกินได้ แก่
ไปครับไปติดตามกันครับซีโร่
เซรุ
ครับผมจากนั้นเราก็จะตั้งกระทะให้ร้อนนะฮะเหนือลงไปเราจะชิ้นไหนก่อนดีครับพี่ตัว
เอาชิ้นใหญ่ก่อนเลยครับ
ชิ้นใหญ่ก่อนเลยเนาะ
ใหญ่เลย นี่ครับ
นี่ครับ
นี่เนื้อเรา
ชิ้นนี้ เนื้อพรีเมียม จากอะไรนะ
พรีเมียมบีฟ
พรีเมียมบีฟนี่ครับใส่ลงไปเลย
ครับ ฟังเสียงหอมครับคุณผู้ชม
รู้สึกถึงความหอมของ พริกไทยเลยนะครับ นี่เป็นการหมักที่แบบ
ง่ายมาก <laughs> คือ
ง่ายมาก basic basic เลยครับ ดู เข้ามา
เอาระดับไหนครับ medium rare หรือ
เอา medium rare ครับผม
เห็นพี่บัสแกทำแกจะแบบเอาให้สุกเลยเนาะทีละฝั่งไปเลยเนาะ
ทีละฝั่งสุกทีละฝั่งแล้วให้กลับ
เราก็ไม่เคยทำนะครับเราก็มั่วๆตามเข้าไปพี่น้อง
ปกติกินแต่ ลาบก้อยซอยจุอะไรประมาณนี้ครับ
<laughs> ปกติเราก็กินนะ medium rare
<laughs> น่าจะ rare เลยครับ
เราเอาไว้ข้างบนเลย
เดี๋ยวเราพักให้น้ำมันเซ็ตตัวสักนิดนะครับ อันนี้มีพี่บางคนเขาบอกว่าเป็นกุศโลบายไม่ใช่เราพักไว้เพื่อให้มันร้อน <laughs> เดี๋ยวมันลวกปาก
จริงๆถ้าทางโภชนาการเนี่ยเขาบอกว่ามันไอ้นี่นะ เนื้อ มันจะชุ่มใช่ไหมแล้วมันจะถ้ามันร้อนอยู่มันน้ำมันจะออกมาถูกไหม
ใช่
พอเรามาวางสักพักเนี่ยมันจะดูดน้ำกลับเข้าไป
อ๋อ
ความฉ่ำของมันจะ
โอเคครับ
กลับเข้าไปข้างในเขาว่าอย่างนั้นนะ
นี่คือ ทฤษฎีเดี๋ยว
สำหรับคนที่กิน steak จริงๆนะ
น่ากินอีกฝั่งไหนเนอะ โอ้กลับได้ยังครับ Zunknoi ครับ โอ้ โหนี่สวยครับ สวยอยู่นะครับ เนาะ
ใช่ใช่
สวยอยู่สวยอยู่แต่เรา
ปัญหาจะเป็นตอนกินนั่นแหละพี่น้องคืออะไรรู้ไหม ไม่มีมีด
<laughs> ไม่เป็นไรเรามีกรรไกร
ดียังมีกรรไกรติดมา ไม่ถ้ามีมีดมันหั่นกินได้เลยไง นะ
เดี๋ยวพอย่าง2ชิ้นเราพักไว้นะ
ใช่แล้วเราก็จะทำ
ทำน้ำเกรวี่กัน
เกรวี่
ไหนดูน้ำเกรวี่หน่อยครับ Zunknoi ครับ
เกรวี่ก็ของแมคโครเลยครับง่ายมากของเอโร่
ง่ายมาก เอลโลเลย
ง่ายๆอย่างเดียวก็คือ เทใส่หม้อแล้วก็อุ่นครับ <laughs> ให้มันร้อนแล้วก็ใส่พริกไทยเพิ่มนิดหน่อยแล้วแต่เราชอบนะครับ
<laughs> โอเคโอเค
ไม่ได้อะไรยุ่งยากเลย
ประมาณนั้นครับ เทเลยเทเลย ค่อยๆนะ พอละ
ขออีกหน่อย
นี่ครับท่านผู้ชม น้ำเกรวี่ครับ เดี๋ยวค่อยใส่ขวดก็ได้
เราต้องเอา ขวดอันนี้มาใส่
มีช้อนมาปะ
ขวด น้ำดื่มตาสิง
น้ำดื่มตาอะไรนะครับ
ตาสิงครับผม
ขอซูมหน่อยครับ
<laughs>
<laughs> วันนี้มาเป็นนายพรานนะครับ เอลมาทาดอร์
เดี๋ยวมาทาดอ
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันแบบ ยังไม่มีน้ำจิ้มเนาะ
เอาแบบติดมันก่อน
ติดมันก่อนครับ
นี่ติดมันก่อน
ขออนุญาตเปิดแมสนะครับท่านผู้ชม
อันนี้คือเนื้อที่ดีนะที่เนื้อที่ราคาแพงนะ พี่ตู่จะเอาแพงก่อนหรือเอาถูกก่อน
ขอลองแพงก่อนเลยดีกว่า
แพงก่อนนะอ่ะมีติดมัน เป็นไงครับ
มัน นุ่ม ค่อนข้างแบบ เหมือน
มัน steak เลยนะ
เหมือนจะละลายในปากเลยนะ
ใช่ ขนาดเราย่างสุกนะเนี่ย แบบข้างนอกมันกรอบไปหน่อยนะ
เดี๋ยวเราลองไอ
ทีนี้เอาแบบเนื้อล้วนหน่อย
อันนี้
เป็นของแพงครับแต่เป็นเนื้อล้วน
ของแพง
ชิ้นใหญ่
เหมือนมันละลายในปากได้เลยอ่ะ
<laughs>
น้ำยำ
เกลืออีกหน่อย เนาะ เกลืออีกหน่อยพริกไทยอีกหน่อย
ที่กินเปล่าๆก็อร่อย อยากลองเลย
ถ้ามี โรสแมรี่เนาะเหมือนว่าแล้วทำไมพี่บาสเขาชอบเพราะมันให้ความหอม
จริงเราใบกระถินแถวนี้ก็ได้นะ
<laughs> อ่ะ
เดี๋ยวเรามาลองไอ้
เอาที่มันถูกลงหน่อย
100 กว่าบาทดีกว่า
ใบพาย
ดูจากการตัดกรรไกรก็น่าจะเหนียว
<laughs> เห็นได้ชัดว่าความเหนียวมันแตกต่างกันเลยนะพี่น้อง มันผมใช้ขออนุญาตใช้มือนะพอดี
ไม่มีซ่อม
เอาชิ้นเล็กหน่อยแล้วกันกลัวมันเหนียว อ่ะ พี่ทูลอง
เอานี่ด้วยนุ่มๆนะน่าจะนุ่ม
อ่ะได้ครับได้ นี่นะ ความสุขแบบได้ที่เลย ชัดเจนว่า
มันจะมีความหนึบขึ้นมาหน่อย แต่ว่า โอเคนะ ย่างได้อร่อยมาก มันกรุบๆจะหนึบขึ้นมานิดนึง
ชัดเจนว่าเนื้อเหนียวต่างกัน
ใช่ แต่ว่าไม่เหนียวมาก
แต่ไม่น่าเกลียด
ไม่น่าเกลียดกินได้เลย
ช่วงมันเนี่ย จะแข็งกว่า
ใช่
ตัวนี้หน่อยตัวนี้มันจะละลายกว่า
นุ่มๆใช่นุ่มๆ
นุ่มกว่า
เหมือนแบบละลายในปากได้เลยครับท่านผู้ชม
ใช่ อ่ะ ทีนี้
น้ำจิ้มครับ
ขอลองกับซอส อ่ะพี่ตู่ใช้ของแพงเลย
ของแพงนะครับ ขออนุญาตนะครับท่านผู้ชม
พอกินกับเกรวี่เนี่ยจะเป็นไง
นี่ครับ นึกถึงค่ายรถไฟเลยครับ ถ้าใคร
มันคือ steak ในร้านแพงๆเลยครับ
ใช่
<laughs> เหมือนกันเปรียบเลย
ค่ายรถไฟเลยครับ
จริง
ขอลองไอ้นี่หน่อย ขอลองไอ้ราคาถูกลงมาหน่อย ว่ามันจะต่างกันตรงไหนครับ วันนี้Zunknoiพามาจัดของแพงครับผม
<laughs>
หอมกลิ่นลมควันได้เลยนะเนี่ยถ้าลมควันจริง ขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตนะครับ ถ้าลงคลิปยามดึกก็ใจซ้ำยามดึกนะครับผม
<laughs> ใครที่เข้ามาดึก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 นะเราต้องขอโทษทุกคนด้วย
ไม่ต่างกัน
จริงเราควรมีส้อมมีอะไรนะ ต่างกันแค่ความเหนียวของเนื้อเนาะแพงกับถูก
ช่วงมัน
รสชาติ ก็ต่างอยู่
ไอ้ช่วงนี้จะเหนียว ช่วงมัน
อันนี้ค่อนข้างเหนียวเลย ต่างจากตัว ของพรีเมียม ดูแค่ตอนตัดเนี่ยครับเห็นไหม พรีเมียมเนี่ยตัดง่ายๆ
ส่วนไอ้ตัว ที่เป็นเนื้อเนี่ยนุ่มนุ่มอยู่ครับท่านผู้ชมค่อนข้างนุ่ม
มา
กินได้เลยครับ ก็สมราคาหน่อยนะครับ
ใช่
อืม
ก็พอดีกับราคาเขานะครับ ถูกกับแพงเนาะ
อืม
300กว่าบาทกับมันแทบจะครึ่งหนึ่งเลยนะ
ใช่
เท่าตัว300กว่าบาทกับ100กว่าบาทนะ
อืม
อันนี้เนื้อแพงอ่ะอันนี้เนื้อถูกอ่ะผมขอลองชิ้นแพงหน่อย
อืม นะครับ อืมน่าฟินมาก
อร่อย
บอกเลย หยุดไม่ได้ครับท่านผู้ชมช่วงนี้หยุดไม่ค่อยได้ครับ
เป็นการกิน steak เหมือนกินซอยจุยังไงไม่รู้ <laughs> เพราะว่า
<laughs>
หั่นกินเป็นชิ้น
เหมือนกินเนื้อย่างนะ
<laughs>
อืม
แต่มันคือ steak ดีๆนี่เองนะพี่น้อง
อืม
นะ
ใครไปรู้ครับเราทำให้ steak เป็นซอยจุได้
พี่ตู่ คำไม่ใหญ่เลย ดูทรงแล้วชิ้นนั้นไม่น่าจะเหลือกลับบ้านนะครับ
อืม ครับก็ นะได้ประมาณนี้นะ ประมาณนี้
ออกมากินข้าวนอกบ้านครับวันนี้
<laughs> กินข้าวกลางป่าครับ เดี๋ยวอาจจะตกเบ็ดกันต่อครับ
3 โมงแล้วใครที่เข้ามารับชมก็อย่าลืม กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ Zunknoi Channel
ก็ ระหว่างนี้ ขออนุญาตลาไปเลยนะครับ <laughs> เราอ่านทุกคอมเมนต์ครับ
มันมาเลยครับว่าอยากให้ทำอะไรให้กินให้ดู
สุดยอด
นี่ถ้าบวกกับน้ำมะตูมเย็นๆไปนี่นะ ฉ่ำเลยครับพี่น้อง
<laughs> วันนี้น้ำมะตูมไม่มีครับ มีแต่ขาวๆ
น้ำเปล่านะครับ
<laughs> นี่มันนะครับชิ้นนี้มันเลยครับ ฝั่งพรีเมียมบีฟเนี่ยครับ มันเนี่ย
มันนุ่ม
ละลายในปากเลย อ้าว เพื่อนเยอะ
มันนุ่มมันละลายในปาก
อะไรไปครับผู้ชม กิน เริ่มแน่นนะครับ
ก็ ยังไงก็อย่าลืม เข้ามากดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคอมเมนต์
ให้ทำคลิปอีกต่อไป
พูดคุยทักทายกันนะครับเราจะได้มีกำลังใจทักทายเนาะเข้ามาดูคอมเมนต์ให้ด้วยกดไลค์ให้ด้วยยิ่งดีครับจะขอบพระคุณทุกคนมากเลยครับ ดูดนิ้วโชว์ ไปสำหรับคลิปนี้
แจ๋วครับท่านผู้ชมแจ๋ว
ก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ Zunknoi Channel
ซีลู